อาย ศรสวรรค์ เผยสาเหตุถอนตัว ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เป็นวันเริ่มภารกิจการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของโตโน่ ภาคิน และหลายคนให้ความสนใจในขณะสำหรับโตโน่ว่ายข้ามแม่น้ำโขงในกิจกรรม เพื่อไปสมทบทุนจัดหาเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทย ลาว ซึ่งผ่านมามีรายงานว่าอดีตนำงานเงือกสาวทีมชาติไทยและผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ด อาย ศรสวรรค์ ภู่วิจิตร จะขอร่วมว่ายน้ำกับโตโน่ด้วย แต่จะมาร่วมว่ายขณะอยู่ฝั่งไทย ช่วงตั้งแต่ลานพญานาค ถึงลานศาลาสิงแก้ว ริมฝั่งโขง หน้าวัดพระอินทร์แปลง เท่านั้น ล่าสุดทางอายได้ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นอีกครั้งผ่านระบุไอจีว่า ประกาศแม่นี่ตั้งใจจะไปว่ายน้ำกับโตโน่สุดพลัง แต่ดูท่าแล้วคงทำได้แค่ทำข่าวรายงานสดและงาน ท่วมหนักมาก ขอโทษโตโน่และทีมงานด้วยนะ นี่เพิ่งถึงนครพนม แม่รีบตรงไปหา สาลี่ น้องเลิฟ ถึงโรงแรมและพุ่งกอดโตโน่ ส่งกำลังใจเม้าท์มอยให้กัน หายคิดถึงพร้อมดู location ถ่ายงานพรุ่งนี้ และถือโอกาสสักการะพ่อปู่ให้ท่าน คุ้มครองทุกคนปลอดภัยทำงานราบรื่นพรุ่งนี้ แจกันแม่นำทีมข่าว เจ็ด เอช ดี พร้อมด้วย ลุยแต่ใดๆ แม่ขอขอบคุณทุกสื่อที่ให้เกียรตินำเสนอข่าวแม่อย่างล้นหลาม ฮือฮาขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนมากที่คอย support ค่ะ love